สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ HONOR X หก C ครับเขาเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง HONOR นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะนำเข้ามาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม PUBG Mobile เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับเจ้า HONOR X หก C นะครับก็เป็นสมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับความแข็งแรงทนทานนะครับ สามารถที่จะตกกระแทกได้สูงถึง หนึ่งจุดห้า เมตรเลยนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อซับแรงกระแทกโดยเฉพาะเลยเนาะ ใครที่ต้องการมือถือแบบถึกๆ ทนๆ นะ ตอบโจทย์แน่นอนครับสำหรับตัวนี้ คนที่แบบใช้มือถือไม่ค่อยระวังเนี่ย ผมว่าตัวนี้โอเคเลยเนาะ ในส่วนของตัวราคานะครับ ก็จะวางจำหน่ายด้วยกัน สอง ความจุ จะมีตัว Ram หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยขายอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ตัว Ram หก ROM สองร้อยห้าสิบหกกิกขายอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็อัปเกรดหลายอย่างเพิ่มขึ้นมาครับ รุ่นก่อนหน้านี้ของเขาก็จะเป็นตัว HONOR X หก บี เนาะ ตัวนั้นก็ขายดีครับ พอมาในรุ่นนี้เนี่ยผมว่าน่าจะขายดีนะสำหรับคนที่ต้องการแบบมือถือถึกๆทนๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วได้ดีไซน์หน้าจอเป็นกล้องหน้าเจาะรูด้วยนะครับรอบนี้ โอเคครับ เข้าเกม PUBG Mobile มาแล้วนะครับ ตัวชิปของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว MediaTek Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra นะครับทุกคน ตัวเซนเซอร์ gyro เนี่ยตัวนี้เปิดไม่ได้นะ ไม่มีมาให้นะครับ ในส่วนของตัวเซนเซอร์ gyroscope ของเขา ตัวกราฟิกผมเลือกไว้ที่กำหนดเองนะครับ ปรับไว้ที่ลื่นไหลเนี่ย frame rate จะอยู่ที่ Ultra นะครับ สมดุลเนี่ย frame rate อยู่ที่ Ultra เอช ดี frame rate drop ลงมาที่สูง ปรับไป เอช ดี อาร์ เอช ดี เนี่ยยังไม่ได้นะครับ ในการเล่นครั้งนี้เนี่ยผมก็จะปรับกราฟิกไว้ที่ลื่นไหล frame rate ไว้ที่ Ultra นะครับ สีสันสดใสครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวเสียงแล้วก็การสั่นเนี่ยปรับไป Ultra ยังไม่ได้นะครับ ก็ปรับได้ประมาณนี้เนาะ มา มาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ผมได้ลอง test ตัวเกม อาร์ โอ วี ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็พอเล่นได้ครับ เล่นแบบปรับสุดเนี่ยก็พอเล่นได้อาจจะไม่ได้smooth มาก แต่ว่าก็ยังพอเล่นได้อยู่ภาพก็สวยกราฟิกก็สวยดีนะครับ แต่ว่าถ้าจะเล่นลื่นๆเนี่ยแนะนำให้ปรับกราฟิกให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วกันเนาะ อันนั้นจะเล่นได้แบบลื่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัว PUBG Mobile จะเป็นยังไงบ้างสำหรับ feeling ในการเล่น ลำโพงเป็นลำโพงตัวเดียวนะครับ อยู่ตรงนี้ เสียงก็โอเคครับ ถือว่าดังใช้ได้ครับผม ตัวนี้มีแจ็ค สามจุดห้า อยู่นะ อืม เป็นมือถือที่ขายใน rate ราคา สี่พัน แล้วก็ สี่พัน แบบปลายๆเนาะ อืม ก็ได้หน้าจอใหญ่ครับ หกจุดหกหนึ่ง นิ้ว refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลยนะครับ ตัวชิปเป็น MediaTek Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra Ram หก แบตเตอรี่ ห้าพันสามร้อย มิลลิแอมป์ครับ กันน้ำกันฝุ่นได้ในระดับ ไอ พี หกสิบสี่ ครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยในเรื่องการกันกระแทกเนี่ยก็ โอ้โห มาตรฐาน เอส จี เอส ระดับ ห้า ดาวเลยนะครับทุกคน แล้วก็ฟีเจอร์ เอ ไอ ต่างๆ มีมาให้ใช้งานครบครับ เข้ามาพร้อมกับสโลแกนที่ว่า ถึกทนคุ้มพร้อม เอ ไอ ครับ รอบนี้ <laughs> มี เอ ไอ ให้ใช้งาน พวกลบวัตถุ พวกขยายภาพอย่างเงี้ยครับ พวก เอ ไอ Upscale อย่างเงี้ยก็มีมาให้ใช้งานเลยเหมือนตัวหมื่นเลย อันนี้เป็นหน้าที่เรารอโดดร่มนะครับ เมื่อกี้ก็โอเคนะ ภาพก็สวยดีอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูซิ feeling ในการเล่นจะเป็นยังไงบ้าง เครื่องบิน อ่า โอเค ก็พอใช้ได้ ทัชก็มาตามมือดี จุบจับ จุบจับ จุบจับเนี่ยครับ ประมาณนี้ ส่วนตัวมองว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่เอาไว้แบบซื้อให้ญาติผู้ใหญ่เนาะ ซื้อให้บุตรหลานอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็คนที่ใช้มือถือแบบไม่ค่อยระวัง อาจจะทำกิจกรรมแบบ adventure บ่อยๆ ทำงาน outdoor บ่อยๆ อย่างเงี้ย ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์เลย ก็คือเราก็ใช้ไปเถอะไม่ต้องระวังมากอย่างเงี้ยนะครับ มีตกมีหล่นมีกระแทกบ้าง หยิบขึ้นมาก็ยังสามารถที่จะ touch ยังใช้งานได้ อันนี้คือตอบโจทย์แน่นอนครับ ถ้าแบบไปใช้มือถือแพงๆเลยอย่างเงี้ย บางทีมันนะ มันแบบเป็นอะไรมาเราก็เสียดายอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ทนด้วย แล้วก็ใช้งานได้แบบสมบุกสมบันด้วยอย่างเงี้ย อืม ก็เป็นตลาดอีกหนึ่งตลาดที่ที่ผมมองว่า เฮ้ย ตรงนี้เนี่ย ถือว่าลูกค้าเยอะเหมือนกันนะ เขาก็เจาะมาเนาะสำหรับทาง Honor นะครับนะครับ ตาเล็กก็เอ้ย พอได้นะ เนียน smooth ดีอยู่นะครับ สำหรับในสองตัวตาเล็กนะครับ พอเล่นได้เนาะ พอเล่นได้ครับ แต่ว่าบางจังหวะมันก็จะมีแบบดึกดักดึกดักบ้าง อาจจะไม่ได้แบบ smooth จ๋าเหมือนตัวแพงๆนะครับ ก็ต้องยอมรับเนาะ แต่ว่าผมว่าพอเล่นขำๆกับเพื่อนได้อยู่ครับตาเล็กเนียนดีครับผม ตัวภาพก็โอเค พอมองเห็นรายละเอียดอยู่นะครับโอ้เดี๋ยวกระเป๋าเวลสามเลยเรา ปีนขึ้นไปสิ มีอะไรให้เห็นบ้างเพื่อนเราน่าจะอัดจนตายหมดแล้วมั้งนะครับ ประมาณนี้ได้ไหม อืม อาจจะไม่ได้แบบหวือหวามาก แต่ส่วนตัวมองว่าพอพอได้เนาะ พอได้นะครับ เป็นไง ก็ พอได้แบบช่วยเพื่อนยิงได้นะครับผม ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ตัวภาพก็ โอเค พอมองเห็นนะครับ ก็สวยดีนะ ฟีลลิ่งในการทัชเนี่ยก็ดี ความร้อนก็คุมได้ดีอยู่แล้วนะครับ ความร้อนเนี่ยมีไม่เยอะเลย แค่อุ่นๆมือแค่นั้นเองนะครับ สำหรับในเรื่องตัวความร้อนของเขา ด้วยความที่เขาเป็นชิปตัวที่แบบเริ่มต้นด้วยแหละเนาะ เป็นซีรีส์ G นะครับ ในเรื่องการเล่นเกมก็พอเล่นได้ในระดับกลางๆแล้วกัน แต่ว่า ความร้อนเนี่ยก็เลยแบบไม่ไม่ได้เยอะมากนะครับ อ๋อ ตายไปแล้ว มีตัว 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 เพื่อนเรายิงไปแล้วมั้ง โอ้ มีกี่ฝั่งวะเนี่ย เยอะเลยนะเนี่ย โอ้อยู่ตรงนู้น โคตรดีดเลย เราได้ช่วยต่อสู้อยู่ ถึงแม้ว่าจะ เขายิงน็อกไปแล้วแต่เราก็ <laughs> ได้ยิงซ้ำให้เขาอยู่นิดนึง ประมาณนี้นะครับทุกคนพอได้ไหม สำหรับเจ้า HONOR X หก C ลองเล่นเกม PUBG Mobile นะครับ ส่วนตัวมองว่าเล่นขำๆกับเพื่อนได้ครับ ถ้าอยากจะแบบเล่นจริงจังเนี่ย ผมว่าอันนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะ อันนี้เราก็ต้องพูดกันตามตรงเลยเนาะ เพราะว่า ในเรื่องความลื่นไหลความ smooth เนี่ยบางจังหวะเขาก็จะมีดึกดักดึกดักบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการเล่นแบบ ทั่วไปเนี่ยพอได้นะครับ พอได้อยู่โอ้ยไหนว่าตัว อุ้ย หลบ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  เนี่ยครับ ประมาณนี้พอได้อยู่ แต่ว่าบางจังหวะมันก็จะมีแบบ จังหวะที่เราเอาไม่ทันก็มีเนาะ นี่เนี่ยครับ เป็นจังหวะที่เราแบบ เอาไม่ทันก็มี แต่ว่า ยังดีตัวนี้ไม่ค่อยเก่ง ผมเก่งกว่า ก็เลยตายไป ก็โอเคครับผม มาลองเล่นลอง test ตัวเกม PUBG Mobile บนเจ้า HONOR X หก C ให้ทุกคนดูประมาณนี้แล้วกันเนาะ ส่วนตัวมองว่าเล่นขำๆกับเพื่อนได้ครับ แต่ว่าคนที่คาดหวังว่ามันจะลื่นปื๊ดจ๋าเลยเนี่ย อันนี้ไม่แนะนำนะครับผม พอเล่นได้ในระดับหนึ่งแค่นั้นเอง อาจจะไม่ได้แบบ smooth จ๋าอย่างที่ทุกคนต้องการ ก็โอเคครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังสนใจอยู่แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ